ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้มาชมฐานแซมอีกสักหนึ่งองค์นะครับ นี่มันนะครับตรงนี้แห้งๆ สภาพใช้มาช้ำๆหน่อยนะครับ เนื้อเน่าๆเลยนะ ชมกันนะครับ นี่มีมวลสารนะครับ แห้งๆแต่มีมวลสาร นี่ฮะ เห็นเม็ดแดงเม็ดดำนะครับผม ใช้มาจนช้ำนะ แต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ เอฟ ซี นี่มีจุดเน่าๆเห็นไหมโครงพิมพ์สวยนะครับ เน่าดี ชมด้านข้างครับผม นี่ เห็นไหม เห็นมวลสารไหม มีมวลสารนะครับพระเก่านะครับ เอฟ ซี ดูด้านข้างนะ พระนี่โดนเลี่ยมมานะครับ เลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังนะสมัยก่อนนะครับ จับขอบเปิดหน้าหลังนะครับ ความเก่าอยู่ที่ขอบ เห็นไหม เนื้อเน่านะ แต่เนื้อเขาโซนแกร่ง พิมพ์ทรงยังเห็นดีนะครับ ยังไม่ได้สึกจนมองไม่เห็นนะ ยังเห็นเป็นทรงนะครับ นะชมด้านหลังนะครับ นี่ หลังสวยนะครับตรงนี้ เนี่ยเปิด สองพันห้าร้อย นะครับผม ทักมาคุยกันนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ ฐานแซมวัดระฆังนะครับผม ช้ำๆหน่อยนะ น่ารักดี สองพันห้าร้อย บาทครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับ